สวัสดีค่ะ วันนี้บีก็อยู่ที่ ตลาดต้นไม้เขาชีโอนนะคะ อาจจะสั่นนิดนึงเนาะเพราะว่าบีไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา ตอนนี้ก็ กำลังเดินชมต้นไม้อยู่นะคะ ซึ่ง ก็มีทั้งบอนสีแล้วก็ไม้ประดับเนาะไม้ด่างไม้อะไรมีหมดนะคะ ไม้มงคลนะคะโกนิมา อัญมณีสามสีนะคะ ดูต้นนี้ ต้นนี้ Pink Princess นะคะ สวยมาก มีเงินไหลมานะ ด่างขาว มี กวัก ไอ ไหลมาด่างเหลืองก็มีนะคะ มาโบ แล้วก็เสน่ห์จันทร์ประกายดาวเนาะ สวยมาก อันนี้ก็สวยนะ ก็ มีให้เลือกหลากหลายนะคะ มี หลายร้านมากนะคะ ก็ ขออภัยที่บีลืมเอาไมโครโฟนมาจะได้ยินเสียง รบกวนเยอะกว่าเสียงบีเนาะโอ้ดูหน้ากากฟาโรห์ต้นนี้สวยมากนะคะนี่ก็ไลฟ์ให้ชมเนาะอาจจะไลฟ์แบบว่า จบแค่ไหนก็แค่นั้นเนาะเผื่อบางทีโทรศัพท์มันตัดเพราะว่าคนไลฟ์เยอะแล้ว สัญญาณมันไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็มีกล่องแบบนี้นะคะน่ารักมาก ใครมางานก็ มาชมได้นี่หน้ากากฟาโรห์ มีกะละมังขายนะคะ ไว้ลาวา โอ้กล้วยด่าง กล้วยด่าง 5,000โทษนะคะ <laughs> ค่ะ นี่นะคะก็มีโอ้ชายชนสวยมากป้ายทุกใบเลย นี่ก็ มุมนี้บียังไม่เดินมาเนาะเดี๋ยวเดินมุมนี้ ก็มีหลากหลายร้านหลากหลายตัวให้เลือกนะคะ ก็ ใครอยู่ใกล้เนาะตลาดนัด ต้นไม้ เขาชีโอนนะคะ อยู่ที่สัตหีบชลบุรีเนาะใครอยู่ใกล้ก็มาได้พรุ่งนี้เขาจะมีประกวดบอนสีนะคะ ประกวดบอนสีแล้วก็รับสมัครสมาชิกของสมาคม แล้วก็ มี สวนต่างๆเขาก็มาส่งบอนมาประกวดเนาะโอ้ บอนกระดาษด่างนะคะ สวยมาก อันนี้หูช้างด่างเหลืองเนาะ สวยมาก ดูลายดูอะไร ก็ มีหลากหลายให้เลือกเนาะ เสน่ห์จันทร์ ประกายดาว โอ้ดูอันนี้เป็นพุ่มสวยมากเลย นี่ต้องปลูกหลายๆต้นนะ ถึงจะได้ทรงฟอร์มกอแบบนี้ มีแคคตัสด้วยนะคะ ไม่แพง 150 80 บาท ค่ะ อันนี้ก็เสน่ห์จันทร์ดำนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สวัสดีหนึ่งคนดูนะคะที่เข้ามาดู มี กัญชงกัญชาขายนะคะ นี่น่ารักมาก นี่สำหรับแบบว่าปลูกในบ้านโต๊ะทำงานเนาะดู น่ารัก <chuckles> แช่น้ำ อันเท่าไหร่คะ น่ารักจัง
ค่ะชุดละ200ค่ะ อันใหญ่ 350ค่ะ
200นะคะ อืม
มีไฟ3 step นะ
สวยสวย ค่ะ เป็นไฟ
เร็วช้าแล้วก็อย่านิ่งหยุดนิ่ง
จะ ค่ะจะใส่ไฟด้วยก็ได้อืม
มันมีสวิตช์อยู่ข้างหลัง นะ
ค่ะ
สวยนะ
อืม เปลี่ยนสีได้ <chuckles>
<laughs>
ค่ะ สวยสำหรับประดับเนาะห้องทำงานค่ะ
โต๊ะทำงานแต่โต๊ะรับแขกได้
ค่ะ ซื้อเป็นของขวัญวันเกิดอะไรได้เนาะค่ะ
ของขวัญของฝากดี
อืม
แค่200ต่อหนึ่งชุดนะคะ
ค่ะมีอันนี้ร้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่นะคะเผื่อใครสนใจ
ร้านต้นกล้านานาพันธุ์ค่ะ
ก็ทักมาซื้อได้เนาะต้นร้านต้นกล้านานาพันธุ์นะคะ มีหลากหลาย มีกวักดำด้วยนะคะกวักดำเท่าไหร่คะ
นะ ฝักมรกตดำมีตั้งแต่ไซส์เล็ก100นะคะ
มรกตดำ ไซส์เล็กอันนี้100
100แล้วก็200 นะคะ 200แล้วก็
อืม โอ้ย
อันนี้ 300มีหน่อเยอะๆอย่างเงี้ย300
สวย อืม
นะคะ สามารถไปแยกได้เป็นหลายกระถางเลยค่ะอันเนี้ย
โอ้ยอันนี้
ดำสนิทด้วย อันนี้ 200
สวย อืม <chuckles> Should I buy 200? <chuckles> สวย
อันนี้มันยังไม่โดนแดดมันเลยยังดำไม่สนิทนะ
อืม ค่ะ ถ้าโดนแดดดีๆ อันนี้เลี้ยงแดดประมาณเท่าไหร่คะกวัก
จ้าจ้า แดดได้ร้อนแดดร้อยได้เลย
แดด 100ได้เลย
ค่ะ
แต่หนูมีสแลน70
<laughs>
<chuckles>
ก็ ลองดู
อันนี้รดน้ำยังไงคะกวัก
อันนี้ ค่ะ
รดน้ำทุกวัน
รดน้ำไม่ต้องรดเยอะ เพราะว่าไม้มันเขาอวบน้ำ
อ๋อ รดได้ทุกวันเลยใช่ไหมคะ
รดได้ทุกวันแต่ว่าเว้นก็ได้ไม่เป็นไร
อืม
มันก็ค่อนข้างเลี้ยงง่ายอยู่
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเขาไม่โดนแดดเลยเนี่ยเขาจะไม่ดำ
ค่ะ อันนี้เท่าไหร่คะ อันนี้300
ค่ะค่ะสามกระถางได้300
อันนั้น2อันนี้จะดำกว่า
อันนี้มันจะดำสนิทเลย
อืม
มันน่าจะคนละสายพันธุ์หรือเปล่าเพราะว่าเนี่ยมันเริ่มเตี้ยแต่มันก็แตกลูกเยอะแตกหน่อเยอะ
อ๋อ อืม อ๋อ อันนี้เขาแตกหน่อ
หน่อเยอะ
อันนี้เท่าไหร่คะตัวนี้
ค่ะขายเท่ากันค่ะ300
อืม กำลังสนใจชอบไม้ดำ
ค่ะไม้ดำ
<chuckles>
มันสวยนะเนี่ย
ค่ะ
พี่กำลังคิดว่าถ้าเสร็จงานนี้พี่จะไปแยกอยู่
<chuckles>
เพราะว่าจะไปแยกแล้วหากระถางเขาสวยๆใส่
อืม แต่หนูไม่อยากเอาสูงมากเนาะต้นนี้300อุดหนุน <chuckles> อุดหนุนนะคะ 300 มีสแกนได้ไหมคะ
พร้อมเพย์ได้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้แฟนสแกนเนาะ300 บาท ปีก็ มาตั้งแต่วันเมื่อคืนนะคะ ก็มาพักที่สัตหีบ แล้วก็ ตื่นเช้ามาก็มาที่นี่เลยนะคะ พรุ่งนี้ก็มีงานอีก แต่ว่าเขามีขายทุกวันนะคะ ใครจะมาเดินก็มาเดินได้เลย มีศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือเปล่า หรือว่าเดี๋ยวถามคุณป้าให้ว่าทุกวันหรือว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ โอ้ ดูต้นนี้นะคะ สุดยอดมาก สวยมากๆเลย <chuckles> นี่นะคะร้าน จำหน่ายบอนสีสวยๆนี่ กฤษณีสนั่นทุ่งนะคะ
มอต้นใหม่นะ ต้องใส่กระโปรงเหียนไหมป่ะ
ฮะ พร้อมเพย์เนี่ย this number พร้อมเพย์
มีครับอยู่ทางด้านนู้น
ค่ะ
โอเค
อันนี้เขาเปิดทุกวันไหมคะ หรือว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์อ๋อ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ค่ะหนูมาหาพี่ได้นะอยู่ตรงนี้ตลอดถ้าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อันนี้พี่กลัวกระถางมันล้มพี่เลยใส่กล่องให้อีกทีนึงเนาะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ นี่ได้มาแล้ว เดี๋ยวเอาไปปลูกที่สวน
No internet.
ฮะ
No internet.
อินเทอร์เน็ต อ้าว จ่ายเงินสด เดี๋ยวจ่ายเงินสดแกไม่มีอินเทอร์เน็ต นี่นะคะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย ใครอยาก มาชมก็มาได้เนาะ อุ้ยดู ด่างแบบด่างมากเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูสวนเด็ดๆ สวน ระดับอาจารย์ก็มีมาโชว์นะคะ เดี๋ยวบีพาเดินไปดูเนาะ ถ้ามันไม่ตัดก่อนค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไหล <chuckles> ไหลมานางขาว <chuckles> เท่าไหร่คะ ด่างขาว 100 150
อืม
ค่ะ เท่าไหร่ 50 กำลังสนใจ
ตอนเราซื้อนะมันไม่ได้ราคา
สวย <chuckles> อันนี้ด่างขาวใช่ไหมคะ นี่ ด่างทุกใบ <chuckles> อันนี้ก็สวย เท่ากันเหรอคะ 50 อันนี้อะไรคะ
อันนี้เบบีค่ะ เบบีต้นละ100ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
เบบีค่ะ
อ๋อ นี่ สวยมาก
นี่ก็จะเอา3 ถัง 100ก็ได้ค่ะ
<chuckles> หนูแพ็คไม่ไหว หนูต้องแพ็คกลับ101 อ้าวเหรอคะ <chuckles> อุดหนุนอุดหนุนต้นหนึ่ง โอ้มาขายไกลมากเลยนี่นะคะร้านมณีรัตน์ใครสนใจนะคะร้านมณีรัตน์มีเบอร์โทรเนาะ เป็นไม้มงคลนะคะ Which one nice? This one right? Because more variegated. หนูเอาต้นนี้ค่ะ 50 บาท 50 บาทนะคะไหลขาว อุดหนุนอุดหนุน <chuckles> เดี๋ยวบีก็เอากลับไปแพ็ค เนี่ยนี่ก็มีร้านนี้นะคะเผื่อใครสนใจก็ ทักไปถามโทรไปถามได้ค่ะ นี่มีหลากหลายมีมัคควานนะคะ200เจ้าพญานาหมื่นหนุมานคุกฝุ่นหลวงราชเสน่หา นางกิรินีมีองคุลิมานนะคะ มีหัวใจมังกรด้วยนะคะ สวยมากๆนะคะโอ้อีเหนาฮกหลงนะคะอีเหนา เดี๋ยวบีพาไปเดินดูสวนใหญ่ๆนะ กลัวเน็ตมันตัดก่อน ก็อาจจะสั่นเนาะขออภัยด้วยบีลืมเอาไม้เซลฟี่ลงมาจากรถเนาะ สวัสดีนะคะใครที่เข้ามาใหม่ตอนนี้บีก็อยู่ที่ สวน ตลาดต้นไม้เนาะเขาชีโอนนะคะสัตหีบ นี่นะ บีก็ เนี่ยตอนนี้เขากำลังเตรียมหน้าเดี๋ยวอาจารย์มงคลจะผ่าบอนสีโชว์นะคะ บีก็ เดี๋ยวบีพากลับมาดูนะอาจารย์กำลังเตรียมอยู่เดี๋ยวบีพาไปเดินดูสวน บีพาเดินไปดูสวนอาจารย์ก่อนเดี๋ยวกลับมาดูอาจารย์มงคลสอนผ่าบอนสีนะคะ สั่นหน่อยนะคะขออภัยด้วย ค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะมีเงินแสนนะคะ เงินแสนมีน้ำเมืองนนท์ น้ำเมืองนนท์สวยมาก <chuckles> ด่างฮาร์ปเลย อันนี้อสงไขยนะคะ มีหลวงปู่ทิม นี่สวยๆ ขอบคุณค่ะ อ๋อมีขาย ดินปลูกบอนสีนะคะ เผื่อใครสนใจเนาะ นี่นะคะเบอร์โทรนะเผื่อใครสนใจนะคะ เห็นไหมคะเบอร์โทรนี่ Wonder Farm นะคะดินปลูกเท่าไหร่คะ อ๋อถุงละ60 บาทนะคะใครสนใจก็โทรมาสั่งได้นะคะเบอร์นี้ มีขายบอนสีด้วยนะคะ แล้วก็ดินปลูก อันนี้สวนป้อมแก้วนะคะ เมื่อกี้บีก็มาอุดหนุนไปแล้วเนาะ ก็มีทั้งลูกไม้ต้นละ100เองนะคะ ไม้เมล็ด มี200ก็มี อันนี้200อันนี้100เนาะ เมื่อกี้บีมาอุดหนุนไปแล้วตีเพชร มีคนมาซื้อไปแล้วด้วย <laughs> บีซื้อต้นเล็กไป มีคนเอาต้นใหญ่ไปแล้ว โอ้ยดูสวยมาก มีแต่สวยๆ อันนี้ลูกไม้เมล็ด 1,000 บาท อันนี้สวนอาจารย์มงคลนะคะ อ่างศิลาคาลาเดียม บีก็มาซื้อไปแล้วแหละรอบเช้า อันนี้พามาถ่าย ขอถ่ายหน่อยนะคะ นี่นะคะ สวย เท้าฮิรันนะคะ ค่ะ เมื่อเช้าอุดหนุนไปแล้ว <laughs> ขออนุญาตถ่ายค่ะ อันนี้เทพอัศรานะคะ น่ารักไซส์น่ารัก baby เท่าไหร่นะคะ เทพอัศรา baby 600นะคะ 600 สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูไม้ใหม่ ไม้ใหม่ที่เตรียมจดชื่อนะคะ นี่สวยมากนะคะ นี่ของอาจารย์นะคะ อาจารย์มงคล เตรียมจดชื่อพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้สมาคมมา เขาก็จะมาจดชื่อไม้กันนะคะ พรุ่งนี้บีก็จะมาสมัครสมาชิกเนาะ นี่สวยๆ อันนี้ก็เตรียมจดชื่อนะคะ ต้นนี้ เนี่ยต้นนี้ มีแต่สวยๆนะคะ ไม้อาจารย์มงคล นี้นะคะ นี่หางหงส์เนาะ นี่ก็นี่กระบี่นายร้อย เนี่ยอาจารย์กำลังเตรียมของอยู่เนี่ย นี่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดู อันนี้ ป้าน้อย บอนสีนะคะ เมื่อกี้ที่บีเรียน ค้ำบอนกับคุณป้านะคะส่วนนี้นะคะ เมื่อกี้บีก็ไปเรียนกับคุณป้าแล้ว อันนี้เป็นบอนสีของคุณป้านะคะ ที่เอามาร่วมขายวันนี้ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ใครสนใจนี่นะคะ โทรมาสอบถามซื้อได้นะคะ แล้วก็มีไม้มงคลด้วยนะคะโกนิมา แล้วก็แสงเงินแสงทองนะคะ ไม้มงคลต่างๆ มีโชค9ชั้น มีโป๊ยเซียนตรงนู้นนะคะ ไม่รู้ภาพมันชัดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวบีพาไปเดินดูสวนของอาจารย์วิรัตเนาะ เนี่ยน่ารักนะคะ ตู้ นี่ก็เป็นไอเดียหนึ่งเนาะสำหรับแบบว่าไม้ด่างแล้วก็เอาไว้ในตู้แบบนี้แล้วก็มาขายเนาะใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็เอาไว้ข้างนอกได้เนาะสวยๆเลย นี่คือเยอะมากนะคะเนี่ยคนเยอะมากในงาน ก็ บีเสียดายบีลืมเอาไมค์มาบีขออภัยด้วยนะคะเสียงอาจจะไม่ชัดเนาะ นี่เป็นสวนของอาจารย์วิรัตนะคะนะบีก็มาชมแล้วแหละเมื่อเช้าอันนี้เป็นไม้ใหม่ของอาจารย์นะคะ สวยมากนะคะ นี่เป็นตับปลานะบีจำไม่ได้ว่าชื่อปลาการ์ตูนหรือปลาอะไรสักอย่างหนึ่งนะ นี่สวยนะเดี๋ยวพาเดินดูไม้อาจารย์มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะมีชายชนนะคะ นี่นะคะสวยๆ อันนี้300สวยจังเลย ต้นนี้สวยอะ
มันยังไม่โต มันยังไม่จัด
300นะคะสวยมาก
คืออย่างเงี้ย เอาไปใส่กระถาง
นี่ศิลานักปราชญ์นะคะ 1,500
ศิลานะคะ
ใช่ค่ะสวยมาก <chuckles> อันนี้เศรษฐีริมนาค
ใช่
สวยมาก เดี๋ยวไปดู <chuckles> ต้นใหญ่ๆค่ะ เนี่ยเดี๋ยวพามาดูต้นใหญ่ๆนี่กำเนิดทรัพย์นะคะสวย นี่เหมือนฝัน เหมือนฝันเหมือนฝันสวย
ต้นนี้ชื่อพาฝันค่ะ
อ๋ออันนี้พาเหรอคะ
พาฝันใช่ค่ะมีต้นใหญ่
อ๋อแล้วเมื่อกี้หนูถ่ายรูปไปแล้วอ๋อพาฝันไม่ใช่เหมือนฝัน <chuckles>
เอ้ยเหมือนฝันสิ
เหมือนฝัน <chuckles>
อ๋อเหมือนฝันขอโทษทีเรียกผิด
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เหมือนฝัน้
อันนี เมืองใหม่เหรอคะเออสวยมากเมืองใหม่แดงดีมากกระดูกแบบโอ้โฮสุดยอดเลยนะคะเม็ดทรงเม็ดสี
เมืองใหม่ใช่ค่ะ
สุดๆเลยนะคะ
อันนี้เวทมรกต
อ๋ออ๋อสวย ต้นนี้มีต้นใหญ่ตรงนู้นเดี๋ยวพาไปดูต้นใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ
สวยๆเลยอันนี้ต้นลูก
แต่ต้นนี้จะด่างเยอะ
อืมสวยมาก เวทมรกตเดี๋ยวพาไปดูต้นใหญ่อันนี้
อันนี้ชื่อปลาการ์ตูนค่ะเป็นไม้ใหม่
ปลาการ์ตูน
ไม้ใหม่เลย
สวยมาก นี่นะคะ ด่างความด่างความ อะไรเนาะ <chuckles> ขอบคุณค่ะเดี๋ยว จะพาไปชมอาจารย์ผา อาจารย์มงคลจะ มาลัยทองนะคะเนี่ยอันนี้เดี๋ยวพามาดูต้นใหญ่ของเวทมรกตนะ แต่ว่าคนละร้านกันหรือว่าร้านเดียวกันไม่รู้เหมือนกันนี่นะอันนี้ต้นใหญ่เวทมรกต สวยมากๆโอ้ด่างฮาร์ปเลยค่ะ <chuckles> ขอบคุณค่ะค่ะ ดู อันนี้ องค์หญิง มาลัย 5,000 นะคะสวยมาก สวยจริงๆนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงครึ่งแล้วนะคะ ต่อไปนะคะกิจกรรมช่วงบ่ายเป็นกิจกรรมวิธี
ตรงนี้ก็มีนะ
บอนสีนะคะสบายอาจารย์มงคลค่ะ
ตรงนี้ก็ถูกๆไม่แพง มีให้เลือกหลากหลาย
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งแล้วนะคะ
มีเสน่ห์จันทร์ <chuckles>
อาจารย์ถือไมค์
สวยมาก ต้นเล็กเท่าไหร่คะ
อาจารย์มงคลนะเราจะมาสอน
ใช่อ๋อ 2,500
วิธีการผ่านะคะ
2,500 บาท
ค่ะ
วันนี้จะมีผ่า
2,500นะคะเสน่ห์จันทร์ประกายดาว
อะไรบ้างครับอาจารย์
รักเอยรักเอยรักเอยสองต้นนะ
สวยมากๆโอเค เดี๋
แล้วก็อสงไขย
ยวพาไป ชมอาจารย์ผ่าบอนนะคะ
อสงไขยสี่ต้น
สงสัยสี่ต้น
ตอนนี้เริ่มแล้ว
แล้วก็มงกุฎจักรพรรดิ
ก็อาจจะยาวหน่อยเนาะวิดีโอ
8 ต้น
8ต้น
นี้อาจจะยาวนิดนึง
อันนี้พอเราผ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ อับไปให้
อ่า
หนึ่งเที่ยว หนึ่งชิ้นต่อ
หนึ่งคน
นะครับ
ก็คือพูดง่ายๆใคร
นี่นะคะ
ตรงนี้ก็มีสิทธิ์ได้
ก็คือมีกิจกรรมพิเศษใช่
ครับ
นี่นะคะอาจารย์
ไหมคะ
ใช่ครับเรา
กำลังสาธิตนะคะ
อ่าแจก
คนก็เยอะ
อาจารย์มีกติกา
อสงไขย
เลยนะ
ไหมครับ
นะคะ
กติกาถ้าเป็นรักเอยขอเป็นการตอบคำถาม
อ่า
เพราะรักเอยจะมีน้อยเนาะมีมาแค่สองหัวแล้วเราคัดเอาเขี้ยวอย่างเดียวเลยขึ้นแน่นอน
คำถาม
ค่ะ
นะนอกนั้นเราก็จะแจกไปตามที่คนที่มาร่วมกิจกรรม
อ๋อค่ะ
รักเอยเนี่ยอาจจะเป็นการถามคำถาม
เดี๋ยวพาไปดู
ง่าย
ง่ายๆครับ1 บวก 1อย่างเงี้ย
ตรงๆนะ พาไปดูหน้าอาจารย์ด้าน
ๆอ๋อได้ห้า อยู่อื่นได้ห้า
ได้
ตรงๆนิดนึง
ได้อ่างเปล่าตอบผิด ตอบผิดได้อ่างเปล่านะ
อ่า
เราจะมีคำถาม
นี่นะคะอาจารย์
หลายๆคู่
นี่นะ
หรือต้องมาร้องเพลงแข่งกับอาจารย์หนึ่งเพลง
ครับ ได้
งั้นวันนี้เราเริ่มต้นไหนก่อนดีครับ
เดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวเราต้องถามก่อนว่าอันนี้เอาเลยใช่ไหมต้องรอ จะให้รอหรือว่าจะ เริ่มได้เลยได้ อันนี้เดี๋ยวต้องถามก่อน เคยผ่าหมดแล้ว ใครยังไม่เคยผ่า
ใครยังไม่เคยผ่าไหมครับ
ใครยัง ไม่เคยผ่า
หนึ่งคนนะยังไม่เคยผ่าสองคนสามคนแล้วครับสี่คนครับยังไม่เคยผ่า
มีอีกไหม สี่คน
คนนะคะ
อันนั้นอันนี้เขียนสำหรับให้ผู้ร่วม ในการ ไว้ผ่าใช่ไหมครับ
อันนี้ใช่ไหมคะ
หรือเขียนอะไรหรือว่ายำหรือว่ายำ ไว้ยำใช่ไหมโอ้โห
ยำเลยนะฮะ
เนี่ยดูตาเยิ้มๆแทบทุกคนเลยนะมีเผื่อไหมมีเผื่อไหม <laughs> เอาอย่างนี้ โอ้โหเรียบร้อยแล้วหัวเราะร่วนขนาดนี้อย่าถามอย่าถาม <laughs> เอายังไงคนที่ไม่เคยผ่าเนี่ยมาร่วมสักหนึ่งคนดีไหม
ขอตัวแทนเลยครับคนที่ไม่เคย
ครับ
ค่ะขอตัวแทนหนึ่งคนค่ะ
ผ่าหนึ่งคน
ขอตัวแทนหนึ่งคนมาได้ครับเชิญเลยเชิญเลย
สำหรับคนที่ยังไม่เคยผ่านะคะ
ก้าวมาเลยครับก้าวมาเลยครับ
เชิญเลยครับเชิญเลย
เชิญเลยมาแล้วหนึ่งคน
แทนแทน
ร่วมสักหนึ่ง
ตัวแทน
เดี๋ยวขอ
คน
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ไปแชร์ หนึ่งนะคะ